안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงชุดของ LISA กับ Coachella ในวันนี้นั่นเองนะครับบน solo stage ของ LISA ที่ใส่ขึ้นมา บอกเลยว่าชุด LISA วันนี้คือแซ่บแล้วก็ดูเท่แล้วก็ดูแบบเห็นแล้วรู้สึกฮึกเหิมมีพลังขึ้นมาเลย ชุดสีทองวันนี้นะครับ LISA เนี่ยปรับลุคไปอีกหนึ่งแบบจากก่อนหน้านั้นสัปดาห์ที่ผ่านมา LISA ใส่เป็นชุดสีเงิน แต่ว่าครั้งนี้มาในธีมของสีทอง money แบบทองทองรวยๆกันไปเลย ซึ่งชุดนี้ของ LISA เนี่ยให้ feel นักรบไปอีกแบบนะครับ มีกระโปรงที่เป็นแบบผ้าๆด้วยให้ feel แบบเทพกรีกขึ้นมาอีกหนึ่ง จนแฟนๆเนี่ยก็เรียกว่า LISA นั้นคือเทพีแห่งการเต้นไปแล้ว แต่ว่าเห็นจากชุดของ LISA แล้วเนี่ยแฟนๆก็ทำให้นึกไปถึงอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งก็ LISA ถูกพูดถึงว่ามีหน้าตาที่คล้ายกับศิลปินหรือว่านักแสดงหญิงคนนี้เนี่ยครั้งหนึ่งแล้วจากรายการคาพูคาราโอเกะนั่นเองที่ Blackpink เนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญใน อี พี สุดท้าย ซึ่งนักแสดงหญิงชื่อดังคนนี้นะครับก็คือ Angellina Joli นั่นเอง คุณแม่แอนโจนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบบอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยมีอยู่ทั่วโลกเลย แล้วก็มีภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่โด่งดังมากๆที่คุณแม่แอนโจของเรานั้นเนี่ยเป็นนักแสดงนำเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหญิงระดับโลกที่มากบทบาทเจ้าบทบาทสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งแฟนๆก็บอกว่าเห็นชุดของ LISA Money ในวันนี้แล้วทำให้นึกถึงชุดของคุณแม่แอนโจในภาพยนตร์ชื่อดังมาเวลนะครับในเรื่อง Eternal นั่นเอง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยคุณแม่แอนโจก็รับบทเป็นทีน่านะครับเทพแห่งการสู้เทพแห่งสงครามซึ่งในเรื่องเนี่ยคุณแม่แอนโจเขาก็จะมีชุดเกราะหรือว่าชุดออกรบที่ให้ feel แบบว่าสีออกขาวๆทองๆนะครับมีความเลื่อมๆเหมือนกับ LISA เลย แต่ของ LISA เดี๋ยวจะเป็นชุดที่แบบทองก็คือทองจ้าไปเลย แต่พอเห็นชุดของ LISA แล้วเนี่ยก็ทำให้นึกถึงชุดของคุณแม่แอนโจนะครับรวมไปถึงการแต่งหน้าของ LISA ที่สายฝอแบบจัดๆเครื่องหน้าคมครบทุกมุมแบบนี้ยิ่งเห็นแล้วยิ่งนึกถึงคุณแม่แอนโจแฟนๆหลายส่วนก็บอกว่านี่เนี่ยคือลูกสาวเลยคือเป๊ะมากๆถอดแบบกันออกมาสวยแล้วก็เลิศดูดุดันดูเข้มแข็งดูเป็นตัวแม่ของโลก ยิ่งมาเจอใส่ชุดแบบนี้แล้วเนี่ยยิ่งทำให้นึกถึงทีน่านะครับบทของคุณแม่ Angellina Joli ที่รับบทใน Eternal นั่นเอง ซึ่งพอดูไปดูมาเนี่ยก็มีความคล้ายนะครับถึงชุดมันจะไม่ได้เป๊ะอะไรขนาดนั้น แต่ว่า feel เวลาเห็นแล้วเนี่ยมันทำให้นึกถึงเหมือนกันนะครับทุกคน ใครที่เป็นทั้งคอหนังของ Marvel แล้วก็ได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Eternal รวมไปถึงเป็นแฟนคลับของ LISA ด้วยเนี่ยได้เห็นชุดนี้แล้วเนี่ยมีเว็บแวบแวบแวบเข้าไปคิดถึงกันหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าใครที่คิดว่า LISA เนี่ยเวลาแต่งหน้าสายฝอแล้วมีความคล้ายกับ Angellina Joli มาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามชุด Money Solo ในวันนี้ของ LISA นั้นเนี่ยคือสุดยอดแห่งความอลังการยกให้เป็น The Best อีกหนึ่งชุดเลยนะครับ ตีคู่กันมากับชุดสีเงิน แล้วก็ตีคู่ความปังไปด้วยกันเลย เพราะว่าได้รับการพูดถึง มากๆเลยนะครับ คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ